กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง คารวะครูรุเจริญตามพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อสุดใจโสอาบ ชื่อเล่นนิด เป็นจิตอาสาคบค้นสังกัดสวนป่านาบุญสามจังหวัดปทุมธานีค่ะ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ จะขอส่งการบ้าน ช่วงนี้ได้ตามโจทย์กินข้าวมื้อเดียวค่ะ แล้วก็กินอาหารให้ละเอียดกินตามลำดับค่ะ และเมื่อเช้า และเมื่อเช้าขณะที่กินข้าวอยู่ ก็ใช้ใจสติควบคุมจิตให้อยู่กับการเคี้ยวไปเรื่อยๆ เห็นกิเลสมากเลยค่ะ กิเลสมันมาเต็มเลย ก็พยายามอ่านมัน อ่านว่าตัวไหนเป็นกิเลสตัวไหนเป็นพุทธะ แล้วก็ข้ามมันได้บ้าง ข้ามมันไม่ได้บ้าง แต่ที่มันมันไม่ยอมตายมันวนไปหลายรอบก็คือกิเลสเรื่องการบ้านค่ะ ก็เลยจะเอากิเลสตัวเนี้ยมาส่งการบ้านค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็ถามมันว่า มันก็ถามว่าจะส่งการบ้านไหม ก็บอกว่าก็จะส่งการบ้านนี่แหละ แต่มันว่าทำไมมันบอกว่ามันมันกลัวมันไม่อยากส่ง มันกลัวมันไม่อยากส่ง ก็เลยบอกว่านี่แหละ ฉันจะส่ง ฉันจะส่ง ก็เลยตัดสินใจส่งค่ะ แต่มันบอกว่าแล้วไม่เขียนก่อนเหรอ แล้วก็พูดไม่ออกหรอก บอกฉันไม่เขียน ฉันพูดได้แค่ไหนอย่างก็เอาแค่นั้น กิเลสมันมันก็ยอมค่ะ ก็เลยได้โอกาสมาส่งการบ้านค่ะ แค่นี้ค่ะ สาธุค่ะ ได้ส่งการบ้านได้โล่งเลยค่ะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ สาธุค่ะ
สาธุค่ะ กิเลสกลัวไม่อยากส่งนะคะ ก็เลย
ค่ะ
ย้อนสอนกิเลสเลย เราอยากจะส่ง <laughs> เราจะส่ง กิเลสจะทำไม ก็รู้สึกว่า เออเป็น เป็นพี่น้องที่แบบว่าไวเนาะคะ ไว ไวต่อการแบบสวน สวน สวนหมัดกิเลส อ๋อ อ่า ได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะคะ ค่ะ อยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ย คุณ คุณสุดใจ
อืม นี่อยู่กรุงเทพอะค่ะพี่
ปทุม อ๋อ อยู่กรุงเทพนะคะ กทมนะคะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะคุณนิดอายุเท่าไหร่
ค่ะ อายุห้าสิบห้าปีค่ะ
ห้าสิบห้าปีค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะหลังหลังจากได้ส่งแล้วรู้สึกเป็นยังไงคะ
ค่ะโล่งกับพี่โล่งค่ะ
แล้วแล้วถ้าไม่ได้ส่งล่ะคะวันนี้จะเป็นยังไง
ไม่มันถ้าไม่ได้ส่งมันก็ยังกลัวอยู่นั่นแหละมันยังมีความกังวลว่า <laughs> มันกังวลมันมีความกังวลอยู่อะค่ะ แต่ถ้าได้ส่งไปรู้สึกว่าความกังวลมันมันหายไปมันโล่ง <laughs> มันเป็นกิเลสตัวร้ายมากเลยค่ะ มันสะสมมานานแล้วค่ะ เพราะเป็นคนที่ว่าไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าต่อหน้า พูดต่อหน้า ไม่กล้าพูดต่อหน้าก็เยอะๆอะค่ะ แล้วพอพอมันตื่นเต้นแล้วมันพูดไม่ออก ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยมาส่งการบ้าน พอดีโชคดีที่ว่าได้มาอยู่โรงเรียนของหนูทำให้ทำให้ได้เรียนรู้จากพี่น้อง แล้วก็ครูลูกฝันช่วยชี้แนะ ครูลูกกิฟก็เลยทำให้ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะครูลูก
อ่า ได้แก้วกล้าอ่านนะคะมีพี่น้องท่านใดจะเพิ่มเติมเชิญได้เลยนะคะ นะคะ อาจารย์พี่อ่อนค่ะ
อนุโมทนากับพี่นิดค่ะโอ้ยแก้วกล้าอาจหาญนะคะ
<laughs> ดูร้อน
เดี๋ยวนี้น่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็ต้อง ใช้ความกล้านี่แหละค่ะ ต่อสู้กับความกลัว ตอนนี้ไม่กลัวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะพี่รู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะคะน้องออน
ค่ะ
จะฝึกได้เรียนรู้ต่อไปค่ะ
เราก็เห็นพี่ ค่ะ เห็นพี่นิดมีพัฒนาการขึ้นนะคะ จริงๆกิเลสมันก็มาหลอกเราแหละ มันเรากลัวอะไรล่ะ กลัวความไม่สมบูรณ์เหรอคะ กลัวว่ามันจะไม่สมบูรณ์ใช่ไหม เราก็พิจารณาเข้าไปค่ะพี่ เออ ไม่มีกิเลสนี่แหละมันสมบูรณ์ ไม่มีกิเลสนี่แหละมันสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องสวนลำมันไปค่ะ กิเลสมันจะหลอกเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อนุโมทนากับพี่นิดนะคะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องนะคะพอดีที่
สู้ๆค่ะ
ไม่สะดวกเออ ค่ะ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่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 โสภาเอ่อมีมีมีท่านใดจะเพิ่มเติมไหมคะถ้าถ้าไม่มี
ค่ะมีมีมีนิดเดียวค่ะก็เห็น
เชิญค่ะพี่โสภา
ค่ะเห็นน้องสุดใจบอกว่ากลัวไม่กล้าพูดต่อหน้าคนเยอะๆที่จริงพูดอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอคะ
<laughs> พูดอยู่คนเดียวแต่ว่ามันก็อยู่ในซูมพี่น้องก็เห็นอยู่ค่ะ
ก็ไม่
กิเลสมันบอกแบบนี้ค่ะ
ก็ก็เอาเอาเอาสภาพความเป็นจริงไงคะรอบตัวไม่มีใครเลยอยากพูดอะไรพูดมา
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่ <laughs> ใช่ค่ะพี่
ค่ะประมาณ
สาธุค่ะพี่
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอ้โหจะแซวเหมือนเมย์เลยนะเนี่ยเมย์ก็ก็นึกในใจ
<laughs>
ที่สุดใจบอกกำลังจะบอกเอ๊ะก็ไม่ได้พูดกับใครเลยนะพูดอยู่คนเดียวหน้าหน้าโทรศัพท์
ใจมาก
พี่
เออ
พี่เมย์พี่โสภาคะออนมีเรื่องปรึกษาค่ะ
ค่ะ
คือคุณ
ค่ะ
ค่ะ
คุณแตงไทยเนี่ยนะคะท่านท่านได้ยกมือก่อนหน้านี้แต่ท่านไม่สะดวกตอนนั้นนะคะตอนนี้ท่านสะดวกแล้วเราจะให้ท่านก่อนไหมคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะเชิญ
แล้วให้ก่อนก่อนที่คุณแตงไทยนะคะจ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 ะได้พูดนะคะพี่พี่โสภาช่วยขานลำดับให้พี่น้องได้เตรียมตัวนิดนึงดีไหมคะ ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอ่อท่านที่หนึ่ง น้องกุ้งนะคะพวทกุ้งนะคะ ก็ท่านที่สองน้ำหมูยโสธรค่ะท่านที่สามน้องนัว ท่านที่สี่คุณสมใจ ท่านที่ห้าน้องชุนค่ะห้าท่านก่อนนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะคุณคุณชุนเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็น
โค้ดหรือเปล่า
ว่าว่าจะเป็นขอ co-host หรือเปล่านะคะ
ขอ co-host ครับ
ค่ะ
โอเค
ขอ co-host นะคะค่ะ
ผ่าน ผ่านน้องชุนนะคะคุณครูไปที่คุณครูเวียงทองแล้วก็อาเทค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ